เขาเสีย skill 2ไปแล้วด้วยครับ
เทนตายเทนตาย
พี่มีโอฟพี่มีโอฟ
ผมไปเติมนะครับบนผมไปเติมอยู่นะ
elsu อยู่ล่าง
เขาขึ้นมาปิดเราก่อนเรียก
แสนนะแสนตรงนั้นเล่นหน่อยครับเขาไม่มีนะเขาไม่มา
ได้ปะสวยครับ สวยพี่กิต
ตีบนให้หน่อยเอ้ยเอ้ยเคเล็กตีบนเลยพี่มันหมดละมันตัวเดียว
โอเคครับ
เอ้ยซาต้าตัวเดียวซาต้าตัวเดียวซาต้าตัวเดียวบินแล้วด้วย
มา เอกมา
เอ้ยมันอันติแล้วไอ้นั่นอะ
เอกปัก เอกปักแล้ว
เอลสูเอลสูเอลสู elsu โดนตอตรงนี้
เอาเวเลสเอาเวเลสเอาเวเลสก่อนเอาเวเลสก่อน
พยายามอยู่พี่ได้สองโอเคครับ
เอลสูจะตาย elsu จะตาย
ไล่เลยไล่เลยไล่เลยเอล
ปิดได้ปิดได้ เอา flicker
เอล
สู
เอลสู flicker เอ
สูจะตายนะ
จะตายเอลสูจะตาย
ลสู flicker
elsu ulti ไปแล้วด้วย
มามี ulti พี่กิตระวัง
ulti ไปแล้ว ulti ไปแล้ว
ตาย เคลียร์เร็วเท่ากันตาตายสี่แต่ตรงกลางเราน่าจะได้ก่อนนะ
กูเอา skill ผิด เอาปั่นมาเฉย มันโยกล่างนะไอ้เอ้ยมันเข้าเลสดิ
ลงล่างใช่ไหม
มันเข้าเลสมันเข้าเลสมันเข้าเลส
กันให้หน่อยดิ
มันตัดตัวเล็กว่ะ
เสียเล็ก ไม่เป็นไรให้มันไป เราเดินผิด
ผมกำลังไปพี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
พี่เกี่ยวไหม ยกสวย
วิ่งอยู่ครับซาต้าให้ซาต้า flick ได้ปะ
ซาต้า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 ได้อยู่โอเคพี่ได้
อะไรพี่
first
โอ้ดีแล้วดีแล้วคุ้มแล้วถ้าเราได้ first blood อะ
ใช่
ยังไงก็คุ้มพี่
แต่พี่ตุยวะ
แลก mage คุ้มแล้วคุ้มแล้วพี่คุ้มแล้วไม่เป็นไร
เลยเป็ด <laughs> โหดจังวะ
เขาจะเอาไอ้นี่พี่มังกรเล็กอะ ผมล่อให้ผมล่อให้
ป่ามันถึงยัง
ไอ้ไม่เอาไม่เอาพี่เขายังไม่เอาเขาไม่เอาเขาไม่เอาเลย
เคลียร์กันเคลียร์กัน พี่ขึ้นบนกัน
เขาจบไหนเหรอ
เลส จบล่าง
เขาจบบนใช่ปะ
เขาอยู่ล่างโผล่ล่างแล้วพี่โผล่ล่างแล้ว เด็กรีบรีแล้วขึ้นบนพี่กิต
อยู่นี่อยู่นี่ แต่พี่ตีตัวเล็กอยู่
เอาก่อนวะ
เดี๋ยวผมรีบไปรีผมรีบไปรีพี่ทันอยู่เอกอะวิ่งทันอยู่
ผมเจ็บวะ เชียละงานเข้าแล้วไง
เฮ้ยซาต้าเวล 3จะตาย
เอ้ย เอ้ยไม่ตายมันเจ็บมากมันเจ็บมากมันลงใส่พี่หมดแล้ว
วิ่งอยู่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 
เอลเอสูเต็มกลางนะ
สวย
เวล 4นะเฮ้ยได้ก่อนแล้วอย่างเงี้ย
เรือสู ไม่ได้ครับ
ปัก elsu ปัก elsu โฟกัสเอกหน่อยโฟกัสเอกหน่อย นกบินนกบินนกบินได้ elsu
ว่าละแม่งเทนแม่งรอขัดกู
เดี๋ยวเรากรุ๊ปเล่นไอ้นี่กันพี่ Dark Slayer เล่นบนพี่ต่องต้อง save นะพยายามจะเสียเลือด
พยายามเดินขึ้นบอลบ่อยๆเลย ไม่งั้นเดี๋ยว
มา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 
โดนกดอ่ะเดี๋ยวข้างล่างเล่นกัน2คนเอง ตัดหลังบ้านเลยน้อง
ตรงกลางว่ะต้องมา
จอถึงก่อนเอาจออฟเลน
เขามาแล้วเขามาแล้ว
<coughs> จอออฟเลนถึงก่อน
รับกลางว่ะ
ผมมี flicker หนีพี่ไม่ต้องมารับอีกนะ
มันมาแล้วใช่ปะเฮ้ย
เคลียร์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาขวาเอาขวาเอาขวามีซาต้า
เอลสูเต็มกลาง
ไม่ไหวไม่ไหวซ้ายไม่ไหวมันดักก่อนแล้ว
โหเยอะแสด แม่งยึดพุ่มไม่ได้เลยว่ะแม่งแบบเยอะตลอดเลยว่ะ
ไม่ได้พี่เรา
ไม่ได้
ไอ้นี่คู่กลางเราเล่นยากเลยพี่ตอนนี้นกเขารวยอ่ะพี่โดนต่อไปเดียวก็เจ็บแล้วถ้าพี่ไม่ได้ยึดพุ่มก่อน
น่าเสียบู
มันจะลำบาก หมาหายหมาหาย
ได้
เนี่ยเข้าป่าเลยวะ
หมาหายโผล่แล้วหมาโผล่แล้วครับ
เฮ้ยบูมันจะขึ้นเรียกม้ามันเรียกม้ามันเลยก็ได้นะจับแม่งเลย
ได้พี่
พี่มีล้างอยู่นะ
อุ้ย
เฮ้ยมึงเดือดจังวะ
ไม่ได้แล้วนะอีกไม่ได้แล้วนะเอเลนมันจะซ้อนนะ
มันเขาเสียเวียบกลางอุ้ยไม่เสีย
เคลียร์ล่าง
เดี๋ยว
เขา
เขาไม่เสียมาเขา
แล้วเดินเลย
บินไปนะ
ไม่เสียมา
พี่ต้องมาเติมผมรู้ปะเขาน่าจะได้อะ
ไม่ได้พี่วีลงมานะ
เล่นได้นั่นน่ะ 3ตัว
มีฟิกปะ มีฟิกจับปะ
ไม่มีฟิกไม่มีว่ะ
เสียตังค์พวกมันเนี่ย
ยากพี่ไม่ได้ว่ะขึ้นมาฟรีว่ะ
กลางมีปะกลางมีเว็บเฉย
มีพี่มี
ละเอาละ
มันต้องรีบเล่นอ่ะเดี๋ยวเคลียร์
ก่อน
wave นี้เสร็จอ่ะเดี๋ยวพี่ต่องลงมาล่างนะ
ก่อน
ถ้าไม่เห็นวะ
ก่อน
ม้าหายมังกรโฟกัสหน่อย
โอเคครับ
พี่ว่าพี่เล่นกับแสนดีกว่าวะ
ม้าเปิดตีแล้วครับเราสามารถมาทำล่างได้นะครับ
ใช่พี่ต้องไปเล่นบน 3 แต่เมื่อกี้แต่ตอนนี้ต้องสลับเลนแล้วนะ
ผมตัวมันแพ้มันต้องมาเติมบ่อยๆ
ผมกำลังไปครับบนนะ
พี่เป็ดไป
พี่ต่องลงมาล่างฟรีพี่ต่องต้องขึ้นบนครับ
อืม กดพี่กดล้างแล้ว
เอกเคลียร์เอกเดินซ้ายให้พี่หน่อยพี่ตีกลางให้
โดน โถมกระหน่ำมันจ่ายไปเยอะมากเลยนะตรงพี่อะ
ดูซ้ายพี่พอละ
นะครับ
มีแค่เอลสุหนึ่งตัว
เราได้กลางเออ
ยังไงเขาก็บินใส่
พี่ต้องเคลียร์กลางเลยไม่
เอกมีแข่ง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 
ได้ละ
พี่8 วิมีฟิกคอนะ
อ้อมอยู่ล่างอ้อม
เอาเลยโลแล้วพี่
3 วิว่ะ
อยู่ล่าง อ้อมอยู่ล่าง 2 ตัวเลยอ้อมอยู่ล่าง2ตัวเลย
เวเลจะเข้าเวเลจะเข้า
เฮ้ย
ม้าตีแล้วพี่กิต
เดี๋ยวไป แน่ใจนะ
เล่นบนคลิปกำลังเข้าครับ
แน่ใจนะวันตีแล้ว
อันตีแล้วครับ
เอาเลยนะเอาเลยนะ
ได้ป้อมได้เลยเข้าไว้ก่อน
อ๋อไอ้อะไรกูนักหนาเนี่ย
เวฟหน้าเนี่ยเอาเลยนะงั้นนะ
ได้พี่
เออ
เขาเสีย skill 2ไปแล้วด้วยครับ
เทนตายเทนตาย
พี่มีโอฟพี่มีโอฟ
ผมไปเติมอยู่นะบนผมไปเติมอยู่นะ
elsu อยู่ล่าง
เขาขึ้นมาปิดเราก่อน
แสนนะตัวแสนตรงนั้นเล่นอยู่นะเขาไม่มีนะเขาไม่มา
ได้ปะสวยครับ สวยพี่กิต
ตีบนให้หน่อยเอ้ยเคลียร์แล็กตีบนเลยพี่มันหมดละมันตัวเดียว
โอเคครับ
พี่จริงพี่กิตไอยพี่จริงพี่ต่องเคลียร์ล่างต่อน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะได้มาแหลกได้ป้อม
ใช่ใช่
พี่ต่องต้องเดินขึ้นข้างบนนะครับอย่าเดินเข้าอย่างนี้ ไม่อย่างนั้นมันไม่ได้โซนนะครับถ้าแบบเล่นแบบจริงจัง เดินแบบนี้มันเหมือนเดินฟรี
ของเปล่าเขาของไปครับได้ละ
ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไร
เอลสูอยู่ล่างนะ elsu อยู่
เดี๋ยวเอกต้องเคลียร์อีก wave หนึ่งนะบนแล้วเอกจะไปเติมม้าหายโอเคโผล่กลาง
เวเลมไอแม่งจะอันติใส่นะระวัง
เดี๋ยวผมพยายามล่อให้มาเล่นกับเอกอะ
เจ็บ
ยี่คอสาม
อย่าเพิ่งบวกได้ไหมพี่เรายังไม่พร้อมนะ
เอาเวน
ซาต้ายังไม่ได้บินใช่ปะเจน
พี่ไปตีป้อมเอ้ยผมอ้อม
เล่นได้มันลงที่พี่เยอะมากนะ
เฮ้ยเรียบ2
ลงพี่เยอะมากเลยอะ
พี่มาร์ค flicker แล้วพี่มาร์ค flicker แล้วแต่ผมเสียปากไปแล้ว
เอาเทนก่อนก็ได้น้อง
เอาเลยพี่ผมคัดให้อยู่นี้ เขาเสีย
มา
ulti ไปแล้วพี่
มันน่าจะหมดแล้วนะ
เอ๊ะครับเรียกกันตีมันหน่อยดิ รอแม่งเลยดิ
เขา ulti ไปแล้วเขา ulti ไปแล้วพี่
ก็เอาแม่งเลยนะ
พี่ ต้องมียกปะพี่ต้องมียกปะ
สวยพี่
ยกพี่วีให้หน่อยดิเพราะพี่วีไม่เล่น
เออควายแม่งไม่รู้ว่ามีอันติด้วยซ้ำ
เหลือแค่ม้านะพี่เหลือแค่ม้า ulti จะมาเดี๋ยวผมไปดันป้อมบนพี่
พี่ใส่ลงล่างไปเลยก็ได้ครับตั้งเลย
โอเคครับ
มาบนกับเอกคนหนึ่งได้ไหมพี่
พี่ไป
แค่คนเดียวพอละ
อ่าเดี๋ยวพี่ไปเล่นกับ เคลียร์แท็บก่อน แท็บ
พี่จะโฟกัสป้อมนะ
ได้พี่
เคลียร์แท็บ
กลับมามังกรก็ได้น้อง
ได้ครับ
แต่ตอนนี้พี่เป็ดอะเล่นแบบหาข้อมูลก็พอแล้วพี่ไม่ต้องแบบหาทำอะหาข้อมูลให้เพื่อนเล่นอะเราตัว
รอ 35วิ โอเคโอเค
split สองตัวเราไม่
ม้าโผล่บนครับเราสามารถเล่น
fight เราชนะ
ได้ได้ได้
ได้นะ สักอย่างได้นะเปิดสายกลางได้นะพี่
ตัวมันต้อง fight อะมันต้องหาเรื่องเราไม่ใช่เราไปหาเรื่องเขาอะ
เอลขวาโดนเทนอยู่นะ
มันจะจับได้ปะผมว่าลงอันเนี้ย
ไม่ work อะพี่
มันจะมีมาเติมนะสามตัวนะ
ไม่เบอร์
เราเคลียร์
เว็บล่างทำยัง
ไม่แต่ว่ามันทำ
ไอ้นี่มันช้าไปพี่ work damage ช้าไป
เว็บล่างทำยัง
ม้ามาแล้วอะเราต้องบวกตอนที่ม้ายังเคลียร์
เดี๋ยว
creep อยู่อะพี่เดี๋ยวผมพยายามทำงั้นให้
เนี่ยเราเห็นซ้ายสามล่างเล่นฟรี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่รอไป ถ้าเขาโผล่ซ้ายสามตัวที่พี่กิตพูดแล้วเราก็เล่น
แอนเล่นอะไรอยู่ครับ
เทมาเทมาเทมา
ล่างไปเลยพี่ โอเค
เทมาขวา
เอกล่อให้เขาต้องแบ่งเป็นสองไฟพี่ม้าอยู่บนแล้วครับม้าอยู่บนแล้วครับ
ไหวนะ
เฮ้ยพี่ขอซาต้าให้ได้นะเว้ย
เอลสูมา
วิเอล
สนปะ
เอ้ยเล่นล่างไปเลยครับตรงนี้สองตรงนี้สอง
สุ
ulti แล้วเอลสู พี่แสนตีผมบังให้พี่แสนตี
ผมล่อให้ครับตรงนี้สองครับ
พี่
ตีป้อมไปตีป้อมไปเลย
ต้องมีฟิกปะ
ไป เล่นเฉยไอ้สัตว์
พี่ต้องมียกปะ
ไอ้เชื่อผมปักผิดไปแล้วพี่กิตเสียปักนะเสียปักนะ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
โอเคเขาเสียมาเขาเสียมาถอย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 นกยังไม่เสียบินพี่เพชรถอยมาก่อนพี่ ล่นมาพี่ล่นมา
เวเลสอยากเล่นเวเลส
ๆมันมีซาต้าอยู่หน้านี่นะพี่ว่า
อยู่ dark map พอดีเลยเมื่อกี้จับว่าวเลย คนเราน้อยกว่าพี่ไม่ต้องบินต้องรีบเล่นพี่คนเราน้อยกว่า
โอ้ไม่ได้ไว้สัส
ง่ายเลย
ไม่ต้องรีบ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 
โอ้ไม่น่าเลยโทษทีโทษที
พี่กิตแต่ต้องไปไม่เป็นไรพี่
มันไม่ทันนะไอ
ครับ
object บนนะมา 14 นาทีแล้วนะ
พี่เพชรเล่นขวากับพี่กิตเลยพี่ผมแค่เป็นตัวล่อให้มาเขา
ไม่ทัน
ulti อะ
ได้ได้ได้ เฮ้ยแต่ถอยถอยมาถอยลงมาถอยลงมาเดี๋ยวโดนถมเดี๋ยวโดนถม
พี่กิตเราไอ้นี่อยู่พี่กิตเราฟรีอยู่ไหม
พี่ไม่เห็นเอลโซอ่ะมันอยู่ไหนไม่รู้
พี่กิตเราฟรีอยู่อย่างน้อยอย่างน้อยน่าจะเป็นนกพี่ล่างอะนั่นไงโอเค ulti ผม25 วินะ
หาไล่
ม้าจะมี ulti อีกประมาณ30 วิครับ
อุ้ยมีเฉยพี่บี
พี่เป็ดตอนนี้หน้าที่คือไล่ดิสแท็บกับหาพื้นที่ให้เพื่อนเล่นแค่นั้นพอเลย
เนี่ย
ได้ได้ได้เฮ้ย
พอแค่นั้น
ผมบวก
เดี๋ยว
เลยจริงๆ ทำเอ้ยระวังนะระวังนะเอก
เขาขึ้นมาปิดเอก โอเคพี่ล่างฟรีได้อยู่ครับล่างฟรีได้อยู่
แล้วมันบินผมนะมันลงผมหมดแล้วนะ
ล่างฟรีได้ล่างฟรีได้ครับ
ทำ
ผมเสียล้างไปนะระวังเล่นระวังนะ
เอ้ยน่าจะได้ขวาแล้ววะ
มาล่าสุดยังอยู่บนอยู่พี่
มันลงไปเทิมนะมันลงไปถม ระวังโดนปิดนะ
เอกทำบน
ถอยได้ปะ
โดนปิดนะ
เอกทำบนสูงเลยตัวเดียวตัวเดียว
ได้ครับโอเค
อย่าไฟอย่าไฟอย่าไฟ
เอกทำสูงต้องอย่าไฟนะพี่มีคลิปกลางด้วยนะครับ
ห้าห้าตรง
ถอยมาถอยมาถอยมาถอย
มาเขาไปปิด 5นะ
นี้ห้าตรงนี้ห้า
มาถอยมา
ครับเพื่อที่จะเอา Dark Slayer นะถ้าเราเสียเราจะเสีย Dark นะ
อ่ะ
ถอยมาถอยมาถอยมา มันบาดจับมือผมนะระวัง
พี่เพชรพยายามขั้นตรงนี้เองหน่อยวิ่ง
ได้ได้ได้เอลขวาเยอะนะเอลขวาเยอะ
มาขั้นนี้หน่อยถอยล่างไปเลยพี่ คัดให้หน่อยคัดให้หน่อยพี่
พี่จะเรียกไอติมนะ
ได้พี่
พอ
พี่ไม่มีฟิกนะเว้ยไฟนี่
ถ้าเขาเสียตีเราเปิด Dark Slayer ดีกว่าไหมพี่กิต
ใช่ใช่เอาแล้วทำไมไม่ไปมองดากันวะมากลางกันทำไมวะเนี่ย
จริงๆให้พี่เพชรมาคนเดียวอะเมื่อกี้เราโอเคแล้วเพราะว่าเขาจะได้กล้าๆกลัวๆพี่
โดนยึดเอลขวา
มาเขาน่าจะมี ulti นะพี่กิต
เอลขวาเยอะนะ
คุมไว้พี่คุมตรงนั้นไว้พอผมกำลังไปพี่กิต
เอ้ยเอกมาดิเอกมาดิ
พี่ต้องถอยมาก่อนพี่
เฮ้ย
โอ้ยไม่โดนหรอพี่โทษ
เขาเข้า เขาโซนก่อนนะเยอะมากเลย อ๋อเจ็บ
พี่เพชรวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมาพี่เพชรวิ่งขึ้นมาพี่กินไม่ไหวแล้ว
กูตาย
ถอยพี่ถอยไม่ไหวแล้ว เขาจะมาปิดอีก
เอ้ยมันมีฟิกด้วย ผาด มันห่วงดาร์กตอนเนี้ยเฮ้ยบนสองน้อง
เอกมีไอ้นี่ครับเอกมีล็อก
เฮ้ยได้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 
กลางสามนะ
กี้เอกมีล็อก
ได้ได้ได้รับไปเลยเอกมันตายละ
กลางสาม
เอกมีเกิดด้วย
ซาต้า
เฮ้ยมันกำลังขึ้นมันกำลังขึ้นไปปิดนะระวังนะ
เอกมีตายเกิดด้วย
มันจะถึงนะจะถึงใน5
เอกมีตายเกิดด้วยครับ
วินะ
เอ้ยไฟ5-3
ไปได้เอกมีเคียวอีกเอกมีเคียวอีก
เหรอไฟได้ไฟได้ไฟได้เวเลสหมดแล้วเวเลสหมดแล้ว
ผมคัดไว้ตรงนี้ไว้ผมคัดไว้ผมคัดไว้ผมคัดไว้ผมล้าง
ผมกำลังไปผมกำลังไป
เวเลสจะตายเวเลสจะตาย
ผมเกี่ยว
เดี๋ยวไม่ได้วะ
เอกวิ่งเข้าหลังเอกวิ่งเข้าหลังเคียวสอง
มันลงมาที่พี่หมดแล้ว
เอกมีตายเกิด
เดี๋ยวส่วนน้อง
เอกมีเคียวด้วย
นี่สวยงาม
เอกวิ่งออกไปก่อนเดี๋ยวเอกรอรีเลือดนะพี่รอแป๊บ
มาก๊อตเลยมาพี่
แล้วก็เลยพี่เดี๋ยวผมคุมให้ตรงนี้สองคนไหวไหมพี่กิต
มีสามนี่
โอเค วิเลสอยู่นี่ครับ ม้ามีตายเกิด
พี่แสนเอาเลสไปเล่นเลยครับ
พยายามไม่เนี่ยไว้พี่คุมไว้อย่างเดียวอะ
เอ้ยเอกพี่ว่าเราเอาพี่แสนไปเล่นคนเดียวดีกว่าวะแล้วเรามาเล่นด้วยกันดีกว่า
ได้พี่
เพราะว่าพี่แสนมันตกมาได้อยู่แล้วอะ เอาเลือดเฉยๆนะ
ได้พี่
ตังค์ไม่ต้องเสีย
โอ้ มันแอลขวานะ มันไปปิดกิจ
ล่างโพสองล่างโพสองเทน elsu วีเลสบนเล่นได้น่าจะมีแค่นกแล้วก็
เอ้ยซาต้าตัวเดียวซาต้าตัวเดียวซาต้าตัวเดียวบินแล้วด้วย
ม้า เอกมา
เอ้ยมันอันติแล้วไอ้นั่นอะ
เอกปัก เอกปักแล้ว
เอลสูเอลสูเอลสู elsu โดนปอตรงนี้
เอาเวเลสเอาเวเลสเอาเวเลสก่อนเอาเวเลสก่อน
พยายามอยู่พี่ได้สองโอเคนะ
เอลสูจะตายเอลสูจะตาย
ไล่เลยไล่เลยไล่เลยเอลสุ
ปิดได้ปิดได้ เขาฟิกเกอร์เอลสูฟิกเกอร์เอ
เอลสูจะตายนะ
จะตายเอลสุจะตาย
ลสูฟิกเกอร์
เอลสูอติไปแล้วด้วยอติไปแล้วอติไปแล้ว
ม้ามามี ulti พี่กิตระวัง
ตาย
แล้ว damage ให้อยู่ครับ
โดดไม่ข้ามด้วย
มาลง ulti แล้ว
ค่อยจ่ายแสนหมด
โอเคถ้าเอกไหวพี่ไปกลางเลยแล้วกันนะ
ก็เกิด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 เกิด
ผมแทงเอ้ยเขาแข็ง
เฮ้ยมีแข่งว่ะระวังนะระวังบัตรมือแข่ง ครับ
จบกลางได้ครับ
ไป
เย้ สุดยอด
มีแค่ zata เอกมีเคียวเอกรอรับได้ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่เข้าไปเล่นในก่อนพี่มีเกิด
ได้พี่ผมมีเคียวด้วย รีบเคลียร์เลยพี่
ไปเลย
ฮีโร่เขากินอาหารกันสามมื้อ
เป็นไงวะเอก รู้สึกไงวะ
อะไรนะพี่มันถึงเกมนี้เป็นยังไงแล้วพี่
เออ
เราต้นเกมเราโดนนกไงพี่เพราะว่านกมาเล่นต้นเกมไงผมมองว่าถ้าพี่เพชรยึดพุ่มกับพี่ต่องก่อนอะนกจะไม่ได้เล่นเลยพี่ แต่ว่าเราจะโดนยึดโซนก่อน
โอ้มาพี่พยายามแล้วเอก
ไม่พี่เพชรอะเข้าไปคนเดียวไงแต่พี่ต๋องอะไม่ได้เข้าไปกับพี่ไง คือพี่พยายามอะดีแล้วพี่ get ไหมแต่ว่าพี่จะโดนลุมตีนคนเดียวไงทั้งที่ mage เราเป็นคิกซี่สามารถจ่าย damage ได้แรงอะพี่ในช่วงต้นนะ
จริงๆต้นเกมเราไม่น่าแพ้เลยเนาะมีคิกซี่มินนา
ใช่พี่เราแค่แพ้ต้นเกมพี่ไม่เป็นไรพี่
ต้นเกมโหดสัตว์